ขลุมวัวหนังแท้สแตนเลส 304 SPC Farm ขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำสแตนเลสเกรด 304 หนา 3 มิลนะครับมาตัดด้วยเครื่องตัดเลเซอร์ตามแบบที่เราสร้างไว้นะฮะทำให้เราได้ชิ้นงานที่มีขนาดมาตรฐานเท่ากันทุกชิ้นแบบนี้ขั้นตอนต่อมานะฮะเราจะนำงานที่ตัดไว้แล้วเข้าเครื่องพับที่มีการเขียนโปรแกรมไว้นะฮะซึ่งจะทำให้เราได้รูปแบบที่เท่ากันทุกชิ้น ชิ้นงานเราจะไม่มีการเชื่อมต่อใดๆเลยทำให้มีความแข็งแรง และเรานะครับมีการรับประกันสแตนเลสของเรานะฮะเคลมแตกหักฟรีระยะเวลา 1 ปีนะครับถัดมาเราจะนำเข้าเครื่องขัดและลบคมด้วยเครื่องอัตโนมัตินะฮะก็จะทำให้เราได้ชิ้นงานที่มีความเงาและก็สวยงามหน้าตาแบบนี้เลยนะครับหลังจากขัดเงาเสร็จแล้วนะครับเราจะนำไปยิงโลโก้นะฮะเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเรานะฮะที่มีโลโก้แล้วก็เบอร์โทรในการติดต่อเพจของเรานะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเราจะนำมาประกอบเข้ากันตามสีและขนาดของไซส์นะฮะจะได้ชิ้นงานที่หน้าตาสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับราคาสินค้านะครับ SS 890 S 990 M 1090 L 1190 และ XL 1290 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 40 บาทต่อชิ้น สนใจสั่งซื้อติดต่อทางแชทได้เลยครับ